สวัสดีค่ะ Good day guys ซา Tereza จากวันวรินทร์บ้านและที่ดินนะคะ วันนี้ซาพาทุกท่านเปลี่ยนบรรยากาศมาชมคอนโดกันบ้างค่ะ เป็น I Condo นะคะ คอนโดติดสวนสาธารณะห้วยม่วงค่ะ อยู่ในเขตพื้นที่บริการของโรงเรียนเบญจมมหาราชด้วยนะคะ I Condo นี้นะคะ อยู่ชั้น 6 ค่ะ มีพื้นที่ 33.31 ตารางเมตรค่ะ ห้องที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นห้องรับแขกนะคะ เจ้าของตกแต่ง furniture ไว้สวยงามมากๆเลยค่ะ โคมไฟระย้าก็สวยงามมากๆเลย มองออกไปก็จะเห็นระเบียงนะคะ ออกไปชมอยู่ข้างนอกได้ค่ะ ห้องนี้อยู่ชั้นที่ 6 นะคะ และนี่คือห้องนอนนะคะ โคมไฟก็สวยมากๆเลยค่ะ เจ้าของตกแต่งได้อย่างสวยงามนะคะ วาง furniture ได้ดูดีมากๆเลย และนี่คือห้องน้ำค่ะ มีรูปแขวนไว้ประกอบด้วยนะคะ ดูสวยงามมากๆเลย และนี่คือสระว่ายน้ำส่วนกลางนะคะ สามารถมาใช้บริการได้ผ่อนคลายหรือออกกำลังกายชิลๆนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ห้องนี้แถมฟรี furniture ค่ะ เครื่องทำน้ำอุ่น แอร์ 2 เครื่องกันไปเลยและพัดลมตั้งพื้นค่ะ และนี่คือทางเข้าด้านหน้าและบริเวณที่จอดรถนั่นเองค่ะ คอนโดนี้มีฟิตเนสด้วยนะคะ นอกจากสระว่ายน้ำยังมีฟิตเนสค่ะ ออกกำลังกาย สบายมากๆเลยค่ะ มีระบบความปลอดภัยคือ Digital Lock Door แล้วก็รปภ.ดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ โครงการนี้อยู่เฟสที่ 1 นะคะ หาไม่ได้อีกแล้วนะคะ ราคานี้ หากสนใจยังไงติดต่อซ่าได้นะคะ ที่เบอร์โทรและไลน์เบอร์เดียวกันนี้เลยค่ะ 0821067536 ค่ะ ราคาเปิดตัวที่ 1.79 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ รีบติดต่อมาเลยนะคะ For more information, please contact me at 082-106-7536 for phone, Line and WhatsApp. Thank you. สวัสดีค่ะ.